ออกรถก่อนสิ้นเดือนนี้รับส่วนลดทันที หนึ่งหมื่น บาทกับรถทุกรุ่นทุกคันทุกแบรนด์เลยค่ะ อย่างเจ้า Ford Ranger ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ แต่งมาเท่ๆเลย ทั้งคิ้วล้อและสติกเกอร์รอบคันแบบนี้ ด้านในฟังก์ชันลูกเล่นก็เยอะสุดๆไปเลย มาในราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ค่างวดแค่ เจ็ดพัน บาทคงที่ตลอดสัญญาค่ะ หรือจะเป็น Mazda สอง สุดแซ่บปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ กับสี Soul Red สี signature ของเขาเลย คันนี้มาในดีไซน์สปอร์ตสวยหรูด้านในฟังก์ชันจัดเต็ม ราคาเหลือเพียง สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น กับค่างวด เจ็ดพัน บาทคงที่ตลอดสัญญาเลยค่ะ พี่ใหญ่อย่าง Revo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลก็ได้รับส่วนลดเช่นกันนะคะ ราคาเหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนแค่ แปดพันสามร้อย บาทค่ะ ถ้ายังไม่หนำใจพิมพ์คำว่าสนใจมาด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ รับประกันเลยว่าพี่ๆจะได้รถสวยคุณภาพดี เรามีรถให้ลูกค้าเลือกชมมากกว่า หนึ่งร้อย คัน และรถทุกคันมีใบการันตีคุณภาพแบบนี้แบบนี้ บอกเลยว่าพี่ๆจะได้รถสวยรถดีรถคุณภาพ ยังไงฝากร้านนานามอเตอร์ของเราด้วยนะคะ